สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนนะคะ ในชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงที่ 3 แล้วนะคะ ที่เราจะมาเรียน วิชาการงานอาชีพนะคะ อยู่ในหน่วยที่ 1 เรื่องงานบ้านนะคะ โดยคุณครูผู้สอน คุณครูวรรณพรโซเกษมนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องการจัดห้องครัวนะคะ ค่ะและนี้ก็เป็นแผนผังสาระการเรียนรู้นะคะที่เราจะต้องเรียนกันในชั่วโมงต่อไป แต่ในชั่วโมงนี้เราจะเรียนเรื่องการจัดห้องครัวนะคะ การจัดห้องครัวนะคะ ห้องครัวเนี่ยนะคะเป็นห้องที่ใช้สำหรับเตรียมอาหาร ประกอบอาหารแล้วก็เก็บอุปกรณ์เครื่องครัวนะคะต่างๆ อย่างเช่นพวกเตาหุงต้ม อ่างล้างจานนะคะ โต๊ะเตรียมอาหาร ตู้เย็น ตู้อาหาร ถังขยะ แล้วก็บางบ้านเนี่ยอาจจะมีโต๊ะรับประทานอาหารในห้องครัวด้วยนะคะ การจัดวางสิ่งของเครื่องใช้ในห้องครัวนะคะ เราต้องวางในตำแหน่งให้เหมาะสมนะคะ จะช่วยให้การเดินเข้าออกจากห้องครัวเนี่ยมีความคล่องตัว แล้วก็ในการทำความสะอาดในการดูแลรักษาจะทำให้ง่ายนะคะ ง่ายขึ้น การจัดวางสิ่งของเครื่องใช้ในห้องครัวนะคะ จากรูปภาพนะคะ เราจะมีการจัดห้องครัวในลักษณะ 4 แบบก็คือนะคะ แบบที่ 1 คือการจัดแบบชิดผนังด้านเดียวหรือแบบเส้นตรงนะคะ อันนี้นะคะนิยมใช้กับบ้านที่มีเนื้อที่จำกัดหรือพื้นที่แคบๆนะคะ เราจะจัดแบบ เส้นตรงนะคะ ต่อไปการจัดแบบตัว L นะคะ การจัดแบบตัว L แบบนี้นะคะ จะจัดแบบชิดผนัง2ด้านนะคะ หรือตัว L เนี่ยจะเหมาะกับห้องครัวที่มีลักษณะแคบและยาวนะคะ ต่อไป การจัดลักษณะเป็นตัว U แบบนี้นะคะ ตัว U การจัดแบบชิดผนัง3ด้านหรือแบบตัว U เหมาะกับห้องครัวที่มีลักษณะที่เป็นสี่เหลี่ยมด้านเท่านะคะ ต่อไปการจัดแบบเส้นขนานนะคะ เส้นขนานนี้ก็จะเหมาะกับห้องครัวที่มีประตู อยู่ตรงข้ามกันทั้ง2ประตูนะคะ อันนี้ก็นักเรียนสังเกตดูว่าบ้านของตัวเองเนี่ยจัดในลักษณะแบบไหนนะคะ ซึ่งการจัดนี้ก็จะต้องให้มันเหมาะกับพื้นที่บ้านของตัวเองนะคะ ทีนี้มาดูหมายเลขต่างๆนะคะ แทนอะไรกันบ้างนะคะ หมายเลข1 หมายเลข1ก็คือที่เตรียมอาหารนะคะที่เตรียมอาหารสดนะคะ หมายเลข2นะคะคืออ่างล้างนะคะก็จะต้องมีประจำห้องครัวนะคะเพื่อใช้ล้างผักและเนื้อสัตว์อะไรต่างๆนะคะหมายเลข3คือเตาปรุงอาหารนะคะเตาแก๊สนั่นเองนะคะอาจจะเป็นไฟฟ้าหรืออาจจะเป็นแก๊สก็ได้นะคะหมายเลข4จัดอาหารที่ปรุงเสร็จแล้วนะคะก็จะต้องมีที่สำหรับวางที่จัด อาหารเสร็จแล้วนะคะวงกลมอันนี้หมายถึงอะไรวงกลมก็คือตู้เย็นนะคะจะต้องจัดวางตู้เย็นให้ มีความสะดวกต่อการใช้งานในการที่จะหยิบอุปกรณ์มาใช้นะคะ นอกจากนี้นะคะในห้องครัวเนี่ย จะต้องมีถังขยะสำหรับใส่เศษอาหารแห้งแล้วก็อาหารสดนะคะ เราจะต้องแยกกันว่าทิ้งแบบอาหารแห้งแล้วก็อาหารสดนะคะหรือภาชนะที่บรรจุอาหารนะคะแล้วก็มีปลั๊กไฟเพื่อใช้งานกับเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆเช่นตู้เย็นกาน้ำร้อนนะคะเตาไมโครเวฟหม้อหุงข้าวนะคะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างนะคะในการจัดห้องครัวแบบต่างๆนะคะอันนี้เป็นแบบเส้นตรงนะคะเราจะสังเกตว่าเขาจะมีตำแหน่งวางตู้เย็นวางเตาแก๊สนะคะวางอ่างล้างนะคะหรือวางอาหารที่ปรุงเสร็จแล้วนะคะนี่คือแบบเส้นตรงนะคะ การจัดห้องครัวแบบตัว L นะคะ เรามาดูตัวอย่างในการจัดห้องครัวแบบตัว L กันนะคะ ห้องครัวตัว L เนี่ยก็จะมี พื้นที่ในการทำอาหารกว้างมากขึ้นนะคะ ลักษณะเป็นตัว L นะคะซึ่งก็จะมีซิงค์ล้างจานมีเตาแก๊ส มีจุดปรุงสุกนะคะแล้วก็ตู้เย็นนะคะลักษณะคล้ายๆกันนะคะแต่พื้นที่จะกว้างกว่านะคะ ต่อไปนะคะการจัดห้องครัวแบบตัว U นะคะอันนี้เป็นตัวอย่างภาพในการจัดห้องครัวแบบตัว U นะคะ ซึ่งก็จะมีเหมือนเดิมนะคะซิงค์ล้างจานมีจุดวางปรุงอาหารสุกนะคะมีเตาแก๊สนะคะ ห้องครัวแบบนี้ก็จะ ทำให้ ดูสวยงามนะคะเพราะว่า มีพื้นที่กว้างในการทำอาหารนะคะ ทำให้เดินสะดวกนะคะ ก็สวยงาม ต่อไปนะคะ เป็นการจัดห้องครัวแบบเส้นขนานนะคะ อันนี้คือตัวอย่างการจัดห้องครัวแบบเส้นขนานนะคะซึ่งเส้นขนานเนี่ย บางบ้านก็จะมีประตูนะคะประตูที่อยู่ตรงข้ามกันนะคะ จะทำให้เดินเข้าออกสะดวกนะคะเหมาะกับ บางบ้านที่มีพื้นที่แคบแต่ว่ามีประตูทั้ง สองฝั่งเลยนะคะ การจัดเก็บอุปกรณ์ประกอบอาหารและรับประทานอาหารนะคะ ทีนี้นักเรียนเรามาดูนะคะ อุปกรณ์ประกอบอาหารเราจะมีอะไรบ้างนะคะ อุปกรณ์ประกอบอาหารก็เช่นมีดนะคะ มีดก็มีหลายชนิดนะคะ แต่ละชนิดก็ต้องใช้งานแตกต่างกัน เช่น มีดปอกผลไม้ มีดสับเนื้อ มีดแล่เนื้อนะคะ แล้วก็หม้อ กระทะ ตะหลิว ทัพพี ลังถึง กระชอน ครก ลูกครกนะคะ อุปกรณ์พวกนี้เนี่ยนักเรียนจะต้องล้างให้สะอาดแล้วก็ผึ่งให้แห้ง แล้วก็จัดเก็บเข้าตู้หรือแขวนไว้ให้เป็นระเบียบนะคะ สำหรับพวกมีดนะคะ ก็ควรจะเสียบไว้ในที่เสียบเพื่อป้องกันไม่ให้คมมีดกระทบกัน แล้วก็ปลอดภัยสำหรับการใช้งานนะคะ ต่อไปนะคะ อุปกรณ์ในการรับประทานอาหารนะคะ การจัดเก็บเป็นยังไงนะคะ อุปกรณ์รับประทานอาหารก็เช่นอะไรคะ จาน ชาม ช้อน ส้อม และแก้วน้ำนะคะ พอหลังจากใช้แล้วเนี่ยก็ล้างให้สะอาดนะคะ แล้วก็ผึ่งให้แห้ง และแยกประเภทนะคะ ไว้ในตู้หรือวางไว้บนชั้นที่สามารถหยิบใช้ได้สะดวกนะคะ แยกประเภท เช่น ถ้วยก็ส่วนถ้วยนะคะ จานก็อยู่ส่วนจานนะคะ จะได้ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ ต่อไปนะคะ การจัดเก็บเครื่องปรุงรสแล้วก็ข้าวสารอาหารแห้งนะคะ เครื่องปรุงรสนะคะ ก็คือสิ่งที่ใช้ปรุงแต่งรสอาหาร เช่นเกลือน้ำตาลนะคะ ข้าวสารอาหารแห้งนะคะ ก็คือพวกข้าวสารพริกกระเทียมนะคะ เรียกว่าอาหารแห้งนะคะ ควรจัดเก็บไว้ในที่ภาชนะปิดสนิทป้องกันมด มอด แมลง แล้วก็ควรจัดเก็บไว้ใน ที่ไม่ชื้นนะคะ แล้วก็ ห่างไกลความร้อนนะคะ ไม่ชื้นแล้วก็ไม่ร้อน จะทำให้เก็บได้นานนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็เรียนกัน เรื่องการจัดห้องครัวเพียงอย่างเดียวนะคะ เดี๋ยวในอาทิตย์หน้านะคะ เราก็จะมาเรียนเรื่องการจัดตู้เย็นนะคะ คุณครูก็ขอขอบใจนักเรียนทุกคนนะคะ ที่ตั้งใจแล้วก็ดูจนจบเลยนะคะ ขอให้นักเรียนเนี่ยทำใบงานที่ครูได้มอบหมายไว้ให้นะคะ ตามที่เอกสารที่ส่งให้นะคะ แล้วก็นำมาส่งคุณครูตอนเปิดเทอมนะคะ คุณครูก็ขอขอบใจนักเรียนทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ